ผวาโรคใหม่ภัยพิบัติต่างดาวบุกพาดวงสยองครึ่งปีหลัง
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
ดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายพรายกระซิบ พาดวงเมืองสยองผ่านรายการไทยรัฐทอล์กบทสัมภาษณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยหมอปลายได้ชี้แจงกรณีภาพถ่ายติดมนุษย์ต่างดาว คำเตือนที่คาดไม่ถึงเชื่อหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของภัยพิบัติและนักธุรกิจทุนสีเทา ข่าวดังต่างๆ และยังมีเรื่องของโรคใหม่ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่โควิด แต่เป็นโรคระบาดใหม่ และจะหนักในช่วงเดือนพฤษภาคม สิงหาคม และกันยายนต้องระวัง หลังจากนี้ดวงเปลี่ยนตามที่ท่านยมกระซิบ มีอะไรที่เราต้องระวังบ้าง หมอปลายกล่าวว่าสึนามิมีคำนี้ขึ้นมาเยอะ ขึ้นมาที แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่สุมาตรา มันเปลี่ยนที่เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อย อาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงาม แถบอินโด บาหลี อาจจะเที่ยวได้แค่กลางปี หลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้ และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆ ต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง คำว่าแดนปลาดิบ และตรงที่มีเป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็น ตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่ หรือรอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกล อันนี้ตีความหมายได้ทั่วโลก แล้วประเทศไทยจะได้รับผลกระทบไหม หมอปลายกล่าวว่า อ่าวไทยไม่มี มีน้ำกระแทกเข้ามา มีสั่นสะเทือน มีการแจ้งเตือน การรู้สึกได้ถึงความสั่น แต่ไม่ตาย ไม่ร้าว ไม่พัง เพราะภัยพิบัติเหล่านี้ เราควรซ่อมเขื่อนอย่างแรก ถามว่าเขื่อนแตกหรือ หมอปลายกล่าวว่า มันร้าวเยอะด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุง เตือนจังหวัดที่มีสอเสือ ท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะ น้ำเยอะ ฝนตกหนัก และเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ ท่านโยมให้คำใบ้มาเท่านี้ คำเตือนมนุษย์ต่างดาว ถามว่าเหตุการณ์บนอากาศอย่างมนุษย์ต่างดาวจะมีไหม หมอปลายกล่าวว่าจะมากขึ้นเยอะและมีข่าวออกมาชัดเจน พิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษาได้มีกี่สายพันธุ์ และจะมีอีกกี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ ปีนี้จะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง บอกแล้วว่าถ้าจะบ้าเราต้องบ้าให้สุด ถามว่าเหตุการณ์ต่างๆของมนุษย์ต่างดาว เขามาเพื่อส่งสัญญาณว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรใช่ไหม หมอปลายกล่าวว่าใช่ ขออธิบายว่าเขามีหลายกลุ่มโลกเหมือนกัน ที่ดิน เวลาเราจะซื้อที่เราต้องสำรวจที่ดิน ตรงไหนมีทรัพยากรดี เราต้องปรับพื้นที่ให้เรียบร้อย เขาก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เขาอาจจะไม่ได้มาอยู่จริงในรุ่นเรา เพราะทุกอย่างมันใช้เวลา และเวลาของเขากับเวลาของเรามันแตกต่างกัน มันไม่ใช่รุ่นเรา ไม่ใช่รุ่นหลานหรือรุ่นเหลน แต่เขาต้องปรับที่เลือกและต้องไปประชุมเหมือนกัน เราเล่ากันด้วยความบ้า มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีสมอง และเขาคือสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการก้าวไกลกว่าพวกเรา เพราะฉะนั้นการกลั่นกรองของเขาอาจจะซับซ้อนกว่ามนุษย์เราก็ได้ เพราะฉะนั้นการถ่ายรูปแล้วไปติดตรงไหน มันอาจจะไม่ใช่ที่ออกมาบอกว่าตรงนี้จะเกิดภัยพิบัตินะ ระวังนะ มันอาจจะกลายเป็นคำบอกว่า ตรงนี้ที่ดีทรัพยากรดีน่าสนใจ เราโชคดีที่โลกของเรามีทั้งน้ำ ต้นไม้ อากาศ มันครบหมด และเจริญด้วยปัจจัยพื้นฐานเต็ม เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงฉลาด ขนาดที่เราออกไปได้ เขาก็ต้องเลือกเหมือนกัน ถามว่าครั้งนี้มนุษย์ต่างดาวมาเตือนเรื่องอะไรบ้าง หมอปลายกล่าวว่า ครั้งนี้เขามาเตือนเรื่องภัยพิบัติอย่างเดียวเลย ดินประทุ ไฟประทุ และใช้คำว่า พังทรุด ท่านใช้คำนี้ตีความจากข้างล่างนะ มันคือแลนสไลด์ แต่มันต้องประทุก่อนแล้วถึงสไลด์ เพราะฉะนั้นเห็นมาหลายที่แล้ว เช่นฮาวายที่ภูเขาไฟระเบิด แล้วก็กลายเป็นแผ่นดินไหว และอะไรที่มันถล่ม มันต้องปะทุจากข้างล่าง แล้วเป็นการเปลี่ยนหน้าดินแบบนั้น ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ดปีของลางการเกิดเมืองหลวงแห่งใหม่ หากพัฒนาแบบก้าวกระโดด คาดผลสรุปเมื่อกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อมฤตยูจรย้ายราศีแล้ว คนไทยยืนอยู่ข้างกำแพงพระนครจะถามตัวเองว่า ฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ซึ่งถ้าทำได้ดี กล้าปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงเรื่องการทำมาหาได้ ให้ล้ำสมัยไทยจะประสบความสำเร็จอย่างล้ำเลิศ สถานะทางเศรษฐกิจดีขึ้นผิดหูผิดตา ฐานทางเศรษฐกิจทั้งหลายเช่นตลาดหุ้นเปลี่ยนไป และไทยมีโอกาสหลุดจากประเทศกับดักรายได้ปานกลาง ไปสู่รายได้สูงแบบก้าวกระโดด พื้นฐานทางเศรษฐกิจเปลี่ยน ตลาดหุ้นปรับฐาน แต่หากทำได้ไม่ดีเราจะล้มลุกคลุกคลานทางเศรษฐกิจ ถูกแซงหน้า กลายเป็นล้าหลังเกิดการขัดแย้งในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบผูกขาดหรือกินรวบ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด เพียงแค่มฤตยูแหย่หน้าเข้ามาในดินแดนเศรษฐกิจของประเทศไม่กี่เดือน คือรัฐบาลต้องแก้กฎกระทรวงปลดล็อกผลิตเหล้าที่กฎเกณฑ์เอื้อรายใหญ่ ไม่เช่นนั้นจะเสียความนิยมทางการเมืองให้พรรคก้าวไกล ก่อนหน้านั้นเจ๊เกียวขยับตัวก่อนใคร หรืออาคเนย์ประกันภัยที่เจอเข้ากับบททดสอบนำร่องอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ ความหวังในการปฏิวัติและตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจคือดาวต้นตอของการปฏิวัติทางโหรคือมฤตยูจรศูนย์ โดยพื้นฐานดวงชะตาเมืองนั้นเป็นตัวแทนโชคลาภและความสำเร็จของเมืองเกษตรภพที่สิบเอ็ด และขณะที่ดวงชะตาเมืองถือกำเนิดนั้น ดาวตัวนี้ตั้งอยู่ในมุมที่ให้ความเข้มแข็งกับลัคนาเมือง ราศีมิถุนโยกหน้าลัคนาจึงเชื่อได้ว่าในที่สุดผลจะออกมาดีมากกว่าร้าย เพียงแต่ดาวตัวนี้เป็นบาปเคราะห์ก่อนจะให้คุณงามความดีต้องให้โทษหรือทำให้ทุกข์ๆยากๆก่อน ซึ่งต้องดูกันเป็นช่วงๆไปในรอบเจ็ดปีนี้ เกณฑ์การเข้าสู่ปีที่สองในเจ็ดปีของลางการเกิดเมืองหลวงแห่งใหม่ หรือเมืองขนาดใหญ่ที่ต้องลงทุนมากให้เป็นพื้นฐานสำคัญของประเทศต่อไป ที่เริ่มมีเค้าลางมาตั้งแต่ประมาณกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มฤตยูจรทับพระอังคาร สาม ดาวประจำชีพของเมือง ด้วยเกณฑ์นี้คาดว่าประมาณกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อมฤตยูจรย้ายราศีไปแล้ว คงจะได้เห็นหรือเห็นความคืบหน้าของเมืองหลวงแห่งที่สอง พื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจขนาดใหญ่เช่นโครงการเชื่อมโยงทะเลอันดามันกับอ่าวไทย หรือไม่อาจจะออกในรูปแบบคลองไทยที่จะเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ของประเทศ โดยรอบนี้จะเริ่มเห็นแววตั้งแต่ หนึ่ง มีนา สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ภายในระยะเวลา สอง ปีครึ่งจะมีการตั้งหน่วยงาน หรือโครงสร้างพื้นฐานของประเทศขนาดใหญ่มโหฬาร พระเสาร์จรเจ็ดเดินในราศีกุมภพสิบเอ็ดของเมือง เกณฑ์เข้าสู่ปีที่สองในเจ็ดปีของการปฏิวัติใหญ่ทหารตำรวจหรือกองกำลังของชาติเพื่อความล้ำสมัย โดยเกณฑ์นี้เริ่มมาตั้งแต่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มฤตยูจรศูนย์จรทับพระอังคารดวงเดิมสามตัวแทนทหารตำรวจกองกำลังติดอาวุธของชาติ โดยการปฏิวัติใหญ่ในกองกำลังเหล่านี้เพื่อออกจากความเทอะทะเฟ้อฟ้าแจกตำแหน่งสูงเต็มเมืองไปสู่ความทันสมัยหรือล้ำสมัยเพื่อรองรับภารกิจปฏิวัติใหญ่ด้านเศรษฐกิจของชาติ ถ้าหากฝืนไม่ทำหรือทำเพื่อผลประโยชน์ของคนบางกลุ่ม มีโอกาสมากที่ประเด็นกองกำลังของชาติจะนำไปสู่ความขัดแย้ง เพราะความตกสมัยล้าสมัยของกองกำลังกำลังพลคอยฉุดรั้งการพัฒนาประเทศและเศรษฐกิจแล้วจะถูกบีบบังคับให้ต้องปฏิวัติอย่างเจ็บปวด
ฟองสนาน จามรจันทร์